แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรี นายวรวัจน์ เอื้ออภิญญกุล สสแพร่เขต 3 พรรคเพื่อไทย ลงพื้นที่ตรวจดูปริมาณน้ำที่ไหลผ่านอำเภอวังชิ้นค่ะ ระดับน้ำแม่ยมอำเภอวังชิ้นเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 1 ตุลาคม 2566 อยู่ที่ระดับ 11.19 เมตร ล้นตลิ่งรับน้ำที่ระดับ 11 เมตร เอ่อล้นท่วมบ้านพื้นที่หมู่ที่ 9 หมู่ที่ 11 ตำบลวังชิ้น น้ำเข้าท่วมตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา ชาวบ้านต้องอพยพทรัพย์สิน รถยนต์ต้องนำจอดที่สูงเพราะบ้านส่วนใหญ่สร้างชั้นเดียวค่ะ ต่อมานายสมศักดิ์ เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรี นายวรวัจน์ เอื้ออภิญญกุล สสแพร่ พรรคเพื่อไทย นายชุติเดช มีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ พร้อมหน่วยราชการที่ดูแลบริหารจัดการน้ำ ลงพื้นที่ตรวจดูปริมาณน้ำที่ไหลผ่านอำเภอวังชิ้นในวันนี้ ทำให้ทางรองนายกรัฐมนตรีต้องให้มีการประชาสัมพันธ์ถึงพื้นที่ที่แม่น้ำยมไหลผ่าน เตรียมป้องกันอุทกภัยอย่างเร่งด่วน เพราะปริมาณน้ำเพิ่มจากวันที่ 29 กันยายนถึง 2 เมตร มีมวลน้ำมากไหลแรงจะทำให้พื้นที่ลุ่มได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะจังหวัดสุโขทัยที่มีปริมาณน้ำสะสมและท่วมหลายพื้นที่แล้วจะรับน้ำเพิ่ม จึงมีความเป็นห่วงกับสถานการณ์น้ำในวันนี้ค่ะ โดยทางรัฐบาลโดยนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี มีความห่วงใยพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย จึงให้มาตรวจดูความเสียหายและเร่งให้การช่วยเหลือค่ะ โดยคณะของรองนายกได้เดินทางไปต่อที่ตำบลสรอย ตำบลป่าสัก อำเภอวังชิ้น ซึ่งเป็นพื้นที่เสียหายจากอุทกภัยเมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมา มีถนนสะพานและพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนของราษฎรได้รับความเสียหาย จะได้เร่งให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจความเสียหายและให้การช่วยเหลือต่อไปค่ะ
12 เมตร 20 อันนี้มันเกือบ 20 แล้ว
เมื่อกี้เมื่อเช้ายังไม่ถึงครับเมื่อเช้าถึงหน้ารถมาเลย ลดลง
มีโอกาสพังไหมถ้าผมดึงเงี้ย
เมื่อเช้าเกือบ
เอา 11 เมตร 19 ครับ
เกือบท่วม
ผมว่ายน้ำไม่เป็นนะ
ลดลง
นี่
ประมาณ
ใช่ไหม
ประมาณ
11 เมตร
มันยังไม่ถึง12
19 เซน 12 อยู่นี่ไง ครับตามปกติแล้วเนี่ยมันรับได้แค่ 10 เมตร ใช่ไหมครับ
11.00 ครับ
ที่แม่น้ำยมรับได้นะ 11 เมตร
ครับจุดนี้ครับ
แล้วถ้ามันขึ้นมาเกิน 11 เมตร เซนหนึ่งมันคือน้ำเท่าไหร่ รู้ไหม น้ำที่ไหลผ่าน
ตัวเลขที่เมื่อรายงานตอนเที่ยงคือ 11 เมตร 1 เซน
รถที่วัด
ไหม
แล้วมันตรงมันเพิ่มขึ้นขึ้น มีตรงแล้วก็มีลดลงนิดนึงแล้วก็เพิ่มขึ้นมาจนถึงปัจจุบันเป็น
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาต้องอย่างนี้ว่ามาถึงสุโขทัยเมื่อวานเนี่ยนะ มันเป็นน้ำของวันไหน ใช่ไหมเป็นน้ำของวันไหนเขาบอก30 ชั่วโมงถึงสุโขทัย มันก็ประมาณวันครึ่งนะวันครึ่ง วันครึ่งมันคือวัน29 30 29 30น้ำขึ้นมาอีก2 เมตร ใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันมาหนักตอน29 29 คืน29
เออ ครับ
ฝนลง29 29แล้วก็ช่วงเช้า29
เอาเดี๋ยวผมจะพูดให้หน่อยอาข่าวผมเข้าใจแล้ว มา มาต่อ ประมาณ9 เมตร 20 เซน นะ9 เมตร 20 เซน เมื่อ2 วันเนี่ย น้ำ คิดปริมาณที่ไหลผ่านหน้าอำเภอวังชิ้นเนี่ย1 วินาทีเท่ากับ880 ลูกบาศก์เมตร แต่วันนี้เนี่ย ขึ้นมา เกือบ2 เมตร 2 เมตรคือ200 เซนนะยังเหลืออีกเซนเดียวเป็น2 เมตร1 เซนเนี่ยน้ำผ่านไป 2.6 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีถ้ามันผ่านขึ้นมา200 เซนเนี่ยเอา200 เซนคูณ 2.6 เข้าไป มันเท่ากับ
5.2 520
520 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเมื่อเทียบกับ2 วันที่แล้ว เมื่อ2 วันที่แล้วน้ำจะท่วมสุโขทัย น้ำไปถึงสุโขทัยในขณะนี้ ที่วังชิ้นนี่อีก2 เมตร นะอีก2 เมตร ก็ต้องเรียน ถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ข้าง ริมน้ำยมนะครับจาก วังชิ้น จังหวัดแพร่ไปถึง ศรีสัชนาลัยสวนพระโลกศรีสำโรงอำเภอเมือง ได้โปรด เตรียมตัวระมัดระวังและก็ เรียนกับทางราชการที่เตรียม บิ๊กแบ็กหรือเตรียมการ ขวาง การไหลของน้ำที่จะทะลุออกจาก ตัวแม่น้ำซึ่งพระท่านนายกรัฐมนตรีเป็นห่วงใยมากนะครับให้ผมมาดูตรงนี้ผมก็พยายาม อธิบายความง่ายๆให้เข้าใจว่าปริมาณน้ำเนี่ยมากจริงๆนะครับสูงขึ้น2 เมตรก็คือ 520นะครับ520เมื่อตอนเช้าผมยังเข้าใจว่า350แต่มันขึ้นมาอีกนะครับมันเพิ่มไปแต่ว่าน้ำนี้จะถึงสุโขทัยเนี่ยนะครับ ล่วงหน้าไปบ้างแล้วเนี่ยประมาณพรุ่งนี้ ตอนสัก 4-5 โมงเย็นนะครับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่สุโขทัยจะต้องรับน้ำหนักครับ ในสถานการณ์ของจังหวัดแพร่ในขณะนี้ฝนเบาบางลงไปนะครับ ถ้าทรงๆอยู่ในขณะนี้ก็มีผลกระทบประมาณ5อำเภอ พันกว่าครอบครัวนะครับพันกว่าครอบครัวผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอ และท้องถิ่นท้องที่ตลอดจนท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ ติดตามสถานการณ์อย่าง เคร่งครัดนะดูอย่างเต็มที่ ท่านวรวัฒน์ดูเหมือนไม่ได้นอนเลยนะ ตามดูโทรก็โทรคุยกันตลอด นะครับต้อง ฝากถึงพี่น้องครับโปรด เตรียมตัวเข้าของต้อง ยกสูงขึ้นผมคาดว่าสุโขทัยจะ เป็นเรื่องที่หนักครับหนักครับ ท่านเอาหน่อย
จากสองส่วนคือส่วนแรกนะครับคือประมาณต่อวันที่ 26 27 28เนี่ยนะครับ น้ำในแม่น้ำยมเนี่ย จะ มีระดับต่ำกว่านี้นะครับแต่พอวันที่ 29เนี่ยนะครับ น้ำในแม่น้ำยมเกิดฝนตกหนักในเขตจังหวัดแพร่นะครับตอนนี้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างน้อย2 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็เป็นที่น่าหวั่นเกรงว่าถ้าหากว่าระดับน้ำขนาดนี้ไปถึงสุโขทัยอีก2 เมตรนี่นะครับอาจจะมีปัญหามากสำหรับจังหวัดสุโขทัยนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เป็นน้ำป่าทั้งสิ้นนะครับที่เพิ่มมาอีก2 เมตร จากระดับยมเดิมแล้วน้ำป่าซ้ำมาในที่คืน 29 เช้าที่ 30เนี่ยอีก2 เมตรนี่ถือว่าค่อนข้างจะหนักครับก็ ต้องฝากพี่น้องทางสุโขทัยทาง พิษณุโลกแล้วก็ทาง ตอนใต้ไปเนี่ยก็เตรียมรับมือกับน้ำได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้น้ำไปถึงนะครับตอนนี้ควรต้องเตรียมรับได้แล้วนะครับจังหวัดสุโขทัยนี้ ถ้าปริมาณน้ำขนาดนี้ก็น่าจะมีปัญหานะครับ
จด แคปถ่ายแคป9 เมตร 20นะ9 เมตร 20อะ วันที่ 29
ปี 54ปริมาณน้ำตรงนี้มันเท่าไหร่
4 โมงเย็น นะ
54